นี่เลยนะครับน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ายังคงค้างคาใจกับการตอบคำถามของครูไพบูลย์ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับถึงเรื่องราวในอดีตกับภรรยาเก่าคุณเอ๋ มิราแต่ว่างานนี้คนที่ตามข่าวต้องบอกว่าไม่ต้องรอนานกันแล้วนะครับเพราะว่าครูไพบูลย์เนี่ยได้ออกมาเปิดใจในรายการของอีกช่องหนึ่งนะครับบอกว่าเรื่องกับอดีตภรรยาเนี่ยไม่ขอออกมาตอบโต้ในโซเชียลแล้วเพราะจบไปนานแล้ว แต่อันไหนที่ละเมิดทางกฎหมายทั้งพรบ.คอมพิวเตอร์และหมิ่นประมาทเราก็ดำเนินการต่อไปครับส่วนสภาพจิตใจก็รู้สึกแย่นะไม่คิดมาก่อนว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้สิ่งที่เรามาพูดและบอกแฟนคลับและประชาชนทั้งประเทศว่าเราเนี่ยมีลูกเราก็เปิดตัวและทำถูกต้องตามกฎหมายครับเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครหรือว่ากล่าวล่วงให้ร้ายแก่ใครเลยดูได้ตามคลิปที่เราแถลงในวันนั้นและเราเนี่ยก็จะดำเนินชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยต่อไปเรามีลูก มีพยานรักเราก็พร้อมจะสร้างครอบครัวด้วยกันส่วนความรู้สึกของกระต่ายเองก็เครียดเราก็พยายามผ่อนคลายไม่เล่นโซเชียลส่วนคนที่ตัดสินผมไปแล้วเนี่ยคือเขาตั้งธงให้ผมไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปบอกอะไรเขาเราก็ยังมีชีวิตของเราต่อไปกับครอบครัวของเราเรื่องเมื่อ3 ปีที่แล้วผมไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้แม้แต่นิดเดียวก็ตามสิ่งที่ผมทำได้คือทำปัจจุบันอยู่กับครอบครัวที่ผมรักเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำงานบันเทิงงานเพลงหรือว่าธุรกิจที่เราทำในส่วนที่รุนแรงกระทบกับเรานั้นคอมเมนต์หรือโพสต์ต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการตามกฎหมายแน่นอนครับด่าได้แต่อย่าล้ำเส้นภายหลังเนี่ยเราก็ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วก็จะไม่มีคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการจากนี้ผมขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ